สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงรางวัลที่สุดแห่งปี 2021 นะครับ ผลประกาศรางวัล FIFA Best of the Year นะครับ หรือในภาษาอังกฤษที่ว่า Yellow เฮ้ย ไม่ฮาหรอกตรงเนี้ยแต่ก็อยากเล่น เพราะว่าคลิปผมมันดูไม่ตลกเลยนะครับ ในภาษาอังกฤษก็คือ The Best FIFA Football Award 2021 นะครับ ก็ The Best FIFA เนี่ยเป็นรางวัลที่มอบนะครับภายใต้การดูแลของสหพันธ์ Football นานาชาติหรือของ FIFA นั่นเองนะครับสำหรับคนในวงการ Football ที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดแห่งปี และนี่คือผลที่มอบรางวัลที่ดีที่สุดแห่งปี 2021 ในสาขาต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละสาขากันเลยดีกว่านะครับว่าใครได้อะไรบ้าง มาดูกันที่รางวัลผู้รักษาประตูชายยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 The Best FIFA Men's Goalkeeper นะครับได้แก่เอดูอาร์ เมนดี้ของเชลซีนั่นเองนะครับด้วยรางวัลการชนะ UCL เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ยืนยันได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับเอดูอาร์ เมนดี้ต่อไปนะครับเป็นรางวัลสุดยอดการทำประตูยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 นะครับ The FIFA Puskas Award นะครับได้แก่เอริกลาเมล่านะครับเป็นนัดที่ตราตรึงใจผมมากนะครับเป็นนัดที่สเปอร์นะครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับนัดนั้นก็นะควายยิงนะครับเป็นลูกยิงคาโบนาร่าแฮ่ไม่ใช่ครับลาโบน่าผมก็พยายามเล่นตลกอ่ะเพื่อนๆก็ขำกับผมหน่อยแล้วกันนะครับก็เป็นลูกยิงลาโบน่านะครับก็ควายยิงไปนะครับโอ้โหยิงใส่อาร์เซนอลผมนี่แบบฮะเข้าเลยเหรออะไรเงี้ยก็เป็นนัดที่ตราตรึงใจพอสมควรนะครับต่อไปนะครับเป็นรางวัลโค้ชทีมหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็ได้แก่คริสเตียนเฮนส์นะครับของเชลซีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยต้องพูดอีกว่าทางฝั่งชายเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับก็เป็นของโทมัสทูเคิลนะครับก็ปีนี้เนี่ยโค้ชทีมหญิงโค้ชทีมชายเนี่ยเชลซีนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับก็ต้องยอมรับโทมัสทูเคิลอย่างเงี้ยต้องพูดตามตรงก่อนนะครับว่าผมอะไม่ได้ติดตามข่าวบอลหญิงเลยนะครับก็มีแค่ติดตามว่าบอลหญิงบาซ่าโหดอะไรแค่นี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงโทมัสทูเคิลกันสักหน่อยแล้วกันนะครับตั้งแต่ที่เขานะครับย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเขาก็มาอยู่กับเชลซีนะครับซึ่งมาแทนแฟรงค์แลมพาร์ดเนาะก็ไม่ได้สร้างทีมเองด้วยนะครับก็เหมือนมาใช้นักเตะผู้เล่นเก่าของแฟรงค์แลมพาร์ดเลยแล้วก็พาทีมไปได้ UCL เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะสุดยอดมากๆเลยนะครับก็มีความรู้สึกว่าโหแม่งโทมัสทูเคิลไม่น่าย้ายเลยอะถ้าโทมัสทูเคิลยังอยู่ปารีสอะป่านนี้เมสซี่ฟอร์มน่าจะดีกว่านี้ <laughs> ผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับก็ถ้าผมหรือช่อง THEKRIT เนี่ยสามารถมีรางวัลแบบว่ามอบให้โค้ชสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะมีรางวัลโค้ชโคตรงงแห่งปีอย่างเงี้ยผมก็จะมอบให้โปเชตติโน่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัล FIFA Fair Play Award นะครับก็มอบให้กับทีมชาติเดนมาร์กและทีมแพทย์นะครับก็เป็นจังหวะที่คริสเตียนอีริกเซนเนาะก็หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะครับก็เป็นภาพที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะประทับใจกันพอสมควรนะครับก็คือการที่มายืนบังนะครับนักเตะเนี่ยมายืนบังไม่ให้กล้องเนี่ยถ่ายรูปคริสเตียนอีริกเซนที่นอนอยู่กับพื้นที่อะไรเงี้ยเนาะก็เป็นภาพที่สะเทือนใจนะครับแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยต้องชื่นชมเลยว่าทีมแพทย์เนี่ยสุดยอดมากต่อไปนะครับเป็นรางวัลแฟนคลับยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ FIFA Fan Award นะครับได้แก่แฟนบอลเดนมาร์กและฟินแลนด์นะครับก็เป็นนัดที่นั่นแหละฮะนัดที่คริสเตียนอีริกเซนเนี่ยก็หมดสติไปเนาะก็ทั้ง2ทีมเนี่ยก็น่ารักมากนะครับทีมแฟนบอลน่ารักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยนธงทีมชาติเนี่ยเพื่อให้มาบังอะไรเงี้ยเนาะ ต่อไปนะครับเป็นรางวัล 11 ผู้เล่นหญิงเนี่ยผมข้ามเลยนะเพราะผมไม่รู้จักจริงๆนะครับเป็นรางวัล 11 ผู้เล่นชายยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็เป็นรางวัลที่แต่ละคนเนี่ยต้องมีดราม่าเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ <laughs> ดราม่าเลยแหละดราม่าเลยแหละว่าแผนอย่างเงี้ยแม่งใครใช้วะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันไม่ใช่3-5-2เหรอถ้ามันเป็น3-3-4นะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแผนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แผนที่ลงเล่นจริงๆนะครับมันก็เป็นแผนที่เอาจริงๆแล้วมันยืนพื้นก็คือ3-3-3นะครับและอีก1คนเนี่ยที่จะโหวตเข้ามาเป็นรางวัล Popular Vote ก็คือผู้เล่นที่ยอดนิยมอะไรประมาณนี้เนาะก็อยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันดีกว่านะครับก็จิอารุจิ ดอนนารุม่านะครับก็ที่ได้มาติดเนี่ยก็เพราะทีมชาติอิตาลีเลยนะครับส่วน3กองหลังของเราก็จะมีรูเบน ดีอาร์สนะครับเลโอนาร์โด บูนุชชีนะครับแล้วก็เป็นอาราบ้านะครับก็โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังคาใจคนนึงนะครับก็ความคิดส่วนตัวนะผมอยากให้คนอื่นได้มากกว่าอาราบ้าอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนใครสักคนนึงนะครับแต่ผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครดีนะครับแต่อาราบ้าก็ดีไหมก็ดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีคนที่ดีกว่านี้นะแล้วก็มาที่3กองกลางนะครับก็จะมีเอ็นโกโลกองเต้นะครับจอร์จินโญ่แล้วก็เควินเดอบรอยนะครับโดย3กองกลางเนี่ยไม่มีข้อครหากับการที่จับ3คนนี้มายืนใน FIFPro เลยนะครับโหรู้สึกว่าดีซะด้วยซ้ำนะก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนที่ไปอ่านคอมเมนต์ก็เจอว่าเฮ้ยจอร์จินโญ่เนี่ยได้ไงวะแค่ยิงจุดโทษหรือก็อะไรเงี้ยแต่ความจริงเนี่ยเขามีส่วนกับการพาทีมอิตาลีเนี่ยคว้าแชมป์เนาะก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ากองกลางดีมากนะครับส่วน4กองหน้าของเราเนี่ยโอ้โหถ้าสมมุติมีทีมใดในโลกเนี่ยได้ไปจริงๆเนี่ยแม่งคือโคตรโหดแล้วแม่งจะน่ากลัวไปไหนนะก็เริ่มต้นที่ Lionel Messi นะครับเลวานดอฟสกี้แล้วก็ฮาแลนด์แล้วก็โรนัลโดนะครับก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมถ้าเอาแบบว่าผมไม่ได้รู้กฎว่ามันแบบมี popular vote หรืออะไรเงี้ยนะผมอ่ะไม่คาใจ สำหรับเมสซี่แล้วก็ Robert Lewandowski เลยนะครับแต่ผมยังคาใจเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับ Cristiano Ronaldo นะแต่พอผมไปรู้กฎมาเนี่ยผมรู้สึกคาใจกับตำแหน่งของฮาแลนด์แล้วเพราะว่ารางวัลผู้เล่นชายยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยเรามี3คนเป็นนอมินีนะครับก็คือมีเมสซี่มีเลวานดอฟสกี้แล้วก็มีโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมโดยส่วนตัวผมอยากให้ฮาแลนด์เนี่ยตรงตำแหน่งฮาแลนด์เนี่ยเป็นของโมฮัมเหม็ดซาร่ามากกว่านะครับด้วยความที่โมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยโอ้โหผลงานเนี่ยช่วงที่ผ่านมาแม่งดีจริงนะครับแล้วซีซั่นที่แล้วก็ดีนะครับแต่ฮาแลนด์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่ดีนะโหฮาแลนด์นี่แม่งฟอร์มระเบิดมากแล้วก็โหดมากจริงๆนะครับก็ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับฮาแลนด์แต่ผมแค่คาใจว่าเอ้ยทำไมไม่เอาคนที่แม่งติดเป็นนอมินีทั้ง3คนมาวะแบบเลวานเมสซี่แล้วก็แบบซาร่าอย่างเงี้ยทำไมไม่เอามาก่อนแล้วรางวัลพิเศษเป็นโรนัลโด้เข้ามาอะไรเงี้ยเนาะ แต่อย่างโรนัลโด้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าด้วยผลงานในวัย36ปีเนี่ยเขาไม่ได้แย่เลยนะเขายิงแบบ30ประตูทุกปีอย่างเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจทำความเข้าใจกับตรงนี้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปดราม่าอย่าเพิ่งไปแบบโหแม่ง อะไรก็จับยัดโดเมสซี่เนี่ยต้องมีติดทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะก็อยากให้ทำความเข้าใจนะครับมันเป็นรางวัล Popular Vote นะครับแล้วจริงๆเนี่ยทางโรนัลโดเองเขาก็มีรางวัลส่วนตัวของเขานะก็อยากให้เพื่อนทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับอ่ะผ่านสำหรับรางวัล 11 ผู้เล่นตัวจริงเราไปดูในสถานการณ์ตอนนั้นดีกว่าตอนที่ประกาศนะครับเขาก็จะมีการแบบว่าเอา video conference นะครับก็มีวิดีโอเนี่ยก็พูดคุยกันนะครับก็มีการพูดคุยมีการสอบถามกันนะว่าเฮ้ยแต่ละคนรู้สึกยังไงกับแผนนี้รู้สึกยังไงกับการที่มีทีมแบบนี้นะก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีอย่างเอิร์งเบลฮาแลนด์มี เดวิดอาราบาแล้วก็มีโบนุชีแล้วก็เอ็งโกโลกองเต้อย่างเงี้ยแล้วก็มีการถามกันว่าเอ้ยคุณรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยอย่างถามดอนนารุม่าว่าเอ้ยคุณรู้สึกยังไงกับการที่คุณมีกองหลังระดับโลกหลายคนเนี่ยมายืนอยู่ด้านหน้าคุณอะไรเงี้ยอย่างโบนุชีเขาก็ถามว่าเอ้ยรู้สึกยังไงกับการที่มีกองเต้เนี่ยเข้ามายืนแบบว่าอยู่ตรงหน้าคุณเพื่อแบบว่าช่วยเกมรับของคุณอย่างอาราบ้าคุณมีความสุขกับทีมนี้ไหมอย่างฮาแลนด์คุณรู้สึกยังไงกับการที่คุณมาติดทีมนี้อะไรเงี้ยเขาก็ถามไปนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็รู้สึกพอใจกับการที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในทีมนี้เนาะก็ใครที่มาติดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จในปีนั้นๆนะครับของนักเตะคนหนึ่งเลยนะครับก็แต่ละคนก็โอเคกับการที่ได้มาติดแล้วก็รู้สึกชื่นชอบกับบุคคลในทีมแต่ละคนเนาะทีนี้เรามาพูดกันถึงรางวัลที่ต้องพูดว่าใหญ่ที่สุดหรือเป็นรางวัลที่หลายๆคนติดตามกันมากที่สุดก็คือรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 นะครับหรือ The Best FIFA Men's Player นะครับก็ผู้ได้รับรางวัลนะครับก็จะมี3คนนี้นะครับเป็นนอมินีนะครับในจังหวะที่ประกาศรางวัลเนี่ยเขาก็มีการเกริ่นนำมีการเปิดคลิปอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็จังหวะนั้นเมสซี่ก็ยิ้มนั่งยิ้มน่ารักมากเลยครับเฮียแบบว่านั่งยิ้มเหมือนแล้วเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆนั่งดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าใครจะได้รางวัลอาจสมมติเพื่อนๆไม่ได้อ่านข่าวเลยดูจากชุดการแต่งตัวเนี่ยเพื่อนๆดูเมสซี่นะครับใส่ชุดสบายๆอยู่บ้านนะครับก็นั่งยิ้มอะไรเงี้ยคือ ก็เป็นความน่ารักหนึ่งนะครับก็เหมือนก็รู้สึกดีเมสซี่ก็คงดีใจแล้วก็อวยพรให้กับเลวานนะครับก็ผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับว่าผู้ได้รับรางวัลก็คือเลวานเนาะเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับเลวานเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับก็น่าจะมีการเตรียมตัวกันมาสักพักหนึ่งก็มีการถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็มีการมอบรางวัลแล้วเขาก็ถามเลวานว่าเอ้ยคุณรู้สึกยังไงกับการที่ได้รับรางวัลนี้อะไรเขาก็รู้สึกดีใจนะก็ไม่เป็นไรนะเลวานก็ปีหน้าก็รักษาฟอร์มให้ดีนะไอปีนี้สิปีนี้ก็รักษาฟอร์มให้ดีนะครับเพื่อไปคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้เนาะก็ปีนี้ไม่ได้บัลลงดอร์ไม่เป็นไรนะครับก็เอารางวัล FIFA The Best ไปแล้วกันนะครับก็สำหรับแฟนเลวานบอกกูไม่อยากได้กูอยากได้บัลลงดอร์ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับปีนี้ก็ให้เฮียเมสแกหน่อยแล้วกันนะครับ7ลูกแล้วนะครับก็ไปขอพรเทพเจ้ามังกรเรียบร้อยแล้วก็รอลุ้นกันว่าเมสซี่จะคว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาได้หรือไม่นะครับก็ยากหน่อยเนาะพูดกันตามตรงนะครับแล้วก็ส่วนของฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะเป็นของอเล็กเซียปูเตลัสนะครับก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับจากคนที่ได้รางวัลบัลลงดอร์หญิงเนาะก็เป็นกองกลางของบาร์เซโลนานะครับก็โหโหดมากนะครับโหดจริงยอมรับแม่งโคตรโหดแล้วสุดท้ายนะครับแล้วก็มีรางวัลพิเศษนะครับเป็นของ Cristiano Ronaldo นะครับที่ทำประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยครบ115 ประตูนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเพิ่มจำนวนไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นจำนวนประตูที่เยอะที่สุดของทีมชาติสำหรับนักเตะคนหนึ่งที่จะทำให้กับทีมชาตินะครับโรนัลโดก็มารับเองถึงงานนะครับก็เซอร์ไพรส์นะผมก็นั่งดูโอ้โหโรนัลโดแม่งวัย36นี่แม่งยังหล่อยังเฟี้ยวยังหุ่นยังดีโอ้ยังโอเคอยู่เลยนะครับแกก็มารับรางวัลนะครับก็ยินดีกับ Cristiano Ronaldo ด้วยเนาะ Cristiano Ronaldo ก็มารับรางวัลนะครับแล้วก็ทางผู้ประกาศเนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับรางวัลนี้เขาก็ต้องภูมิใจนะครับ โรนัลโดเขาบอกเป็นถ้วยที่สวยมากแล้วผมก็รู้สึกโอเคกับถ้วยนี้มากผมยินดีกับถ้วยนี้มากนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ยินดีกับโรนัลโดด้วยนะโอ้โหคนคนหนึ่งยิงประตูให้กับทีมชาติ115ประตูเยอะที่สุดในโลกครับก็แล้วยิ่งแบบเนี่ยแกยังจะได้ลงอีกอ่ะแกก็จะยิงไปเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็โหโรนัลโดนี่ก็สุดยอดไปเลยนะครับก็สำหรับใครที่ยังคาใจว่าทำไมโรนัลโดถึงมาติดเนี่ยก็ทุกคนก็ลองดูสถิติที่โรนัลโดเขาทำนะครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดกันสุดๆเลยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยมันก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเพื่อนๆเตรียมรับดราม่าที่จะมากันแน่นอนเนาะก็หลายคนที่ยังคาใจกับรางวัล 11 FIFPRO ของ 11 คนของฝ่ายชายเนี่ยแม่งแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ยก็ให้ทำความเข้าใจนะครับว่ามันก็เป็นแค่รางวัลนะฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเรารู้ดีกันอยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคนที่เราชอบคนที่เราเชียร์เนี่ยคนไหนดีเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปด้อยค่าคนที่คนอื่นเขาเชียร์เพื่อให้นักเตะเราดูดีกว่านะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมชอบเมสซี่ผมไม่จำเป็นต้องไปด้อยค่าเลวานไม่จำเป็นต้องด้อยค่าโรนัลโดเพื่อให้แบบทำให้ Lionel Messi เก่งขึ้นนะยิ่งคุณไปทำแบบนั้นน่ะมันยิ่งทำให้คนอื่นเกลียดคนที่คุณชอบมากขึ้น ถ้าเป็นคนที่คุณชอบจริงๆ คุณไม่ควรทำให้คนอื่นเขาเกลียดนะ ก็อยากให้ปรับทัศนคติกันได้แล้วเนาะก็นะวันนี้เนี่ยหลายคนที่แบบยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยเขาอาจจะยังคิดไม่ได้ แต่สำหรับคนที่โตแล้วก็อยากให้เปลี่ยนความคิดกันได้แล้วเนาะ อาจจะแซวกันขำๆอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกฮะแต่ไปแซวไปด่ากันอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อเนาะสำหรับการที่มานั่งอ่านนั่งอะไรเงี้ยคือเราโตกันแล้วอะโตกันขนาดนี้แล้วอะคือสิ่งคนที่ควรด่าที่สุดมันไม่ใช่นักเตะมันเป็นอย่างควรแบบรัฐบาลอย่างเงี้ยควรด่ามากกว่าอะไรเงี้ยไปด่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เนาะก็รางวัลแต่ละรางวัลผมก็ขอแสดงความยินดีกับนักเตะทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากให้นักเตะคนไหนแต่ก็ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่เป็นไรนะครับปีหน้าเอาใหม่นะครับเราก็มาเชียร์ให้คนที่เราชอบเนี่ยได้รับรางวัลแต่ละสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นของฟีฟ่าหรือของบัลลงดอร์แล้วก็มาคาดหวังกันเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับจากทางสปป.ลาวแฟนคลับจากทางประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะก็น่าโอ้โห10 กว่านาทีแล้วก็เยอะมากเลยนะก็ฝากกดติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับกดติดตามช่องผมด้วยเนาะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากให้คลิปเนี้ยมันแบบว่ามีคนดูเยอะๆสัก10,000 วิวเป็นพื้นฐานเนี่ยผมก็รู้สึกโอเคแล้วซึ่งปัจจุบันเนี้ยคลิปผมยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแล้วก็เป็นช่องที่มาใหม่ด้วยถามว่าใหม่ไหมก็ไม่ใหม่นะ 2-3 เดือนแล้วนะเข้าเดือนที่3แล้วนะก็อยากฝากทุกคนนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอาจจะมีคำพูดไหนที่ไม่เข้าใจไม่เข้าหูหรืออะไรเงี้ยก็เรื่องของ <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนมาถึงตอนนี้เนาะฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานานมากเลยนะ3 เดือนเนี่ยขอบคุณจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ ใครที่ด่าเมสซี่อ่ะสักหมั่นไหม